สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ทำสวนปลูกผักอินทรีย์นะคะ บางคนถามว่า อันนี้เอาไปใส่ผักอินทรีย์ได้ไหมตัวนี้ใส่ได้ไหมปุ๋ยที่ป้ากิ๊กส่งไปให้ ก่อนที่จะซื้อก็ถามมาว่าที่บ้านหนูปลูกผักอินทรีย์ไม่เอาเคมีเข้าบ้านป้ากิ๊กก็ไม่ได้บอกว่าป้ากิ๊ก <laughs> ปลูกผักด้วยเคมี เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าป้ากิ๊กทำสวนปลูกผักเคมีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ
ปลูกผักเคมีอะไรวะ
ไม่ใช่ปลูกผักเคมีปลูกผักอินทรีย์พูดผิดนะคะ คือวันเนี้ย จะถ่ายคลิปให้ดูว่าขี้ค้างคาวของเราที่เอามาใส่เนี่ยนะคะ ตั้งชื่อคลิปว่าขี้ค้างคาวเป็นเหตุ <laughs> วันนี้ขอยืมนะคะ ขอยืม คำของ FC มาพูดสักหน่อยนึง ป้ากิ๊กก็ตกใจไอ้ขี้ค้างคาวเป็นเหตุเพราะอะไร เขาก็ส่งภาพมาให้ดูทางไลน์นะคะ ปรากฏว่าปลูกดอกไม้ดาวเรืองนะคะ ดอกอาราอารามเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้ของป้ากิ๊กก็จะเป็นพริกก่อนอื่นนะคะ โชว์รายการสินค้าที่จะเอาไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะแคปหน้าจอกันแล้วกัน ข้างล่างเป็นเบอร์โทรศัพท์กับไลน์ป้ากิ๊ก
นิ้วไปจับ
ก็ติดต่อตามนี้ก็แล้วกันนะคะ ทักมาก็แล้วกันโอเคค่ะ ด่วนเลย พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว ขี้ค้างคาวเป็นเหตุทำไม ก็คือป้ากิ๊กปลูกพริกแล้วไม่มีเวลาจะเปลี่ยนกระถางเนี่ย วันนี้ถ่ายคลิปเสร็จก็จะเปลี่ยนให้เขาบ้างอย่างเงี้ย เอากระถาง 12 นิ้วมาใส่ สงสารเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเอาขี้ค้างคาวมาใส่ให้เขา เพราะเขาออกดอกเล็กๆหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาขี้ค้างคาวมาใส่ ปรากฏว่าพริกแต่ละต้นต้นเล็กๆเอาดูเอากันแล้วกันค่ะ เนี่ย <laughs> สงสารเนาะเหมือนกับเด็กเด็กอายุน้อยๆแล้วมีลูกอย่างนั้นแหละค่ะ เต็มไปหมดเลยเนี่ยป้ากิ๊กจับแล้วหลุดลงมานี่อีก เนี่ยแต่ละต้นนะคะ อันนี้ก็กำลังออกเล็กๆเต็มไปหมดเลย เนี่ยกระถางมันเล็กค่ะ ลูกก็เต็มไปหมด ตามกิ่งลูกน้อยๆกำลังออกเต็มไปหมดเลย มีทุกกิ่งเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขี้ค้างคาวเป็นเหตุ เอาเกี่ยวกันซะละ นี่ค่ะเห็นไหม กระถางเล็กๆแต่ลูกนี่เต็มไปหมดเลย มีแต่เม็ดพริกทั้งนั้นกำลังออกดอกอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกพริก ต้องรีบเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆแล้ว พอเป็นสาวน้อยๆเป็นดอกตุ่มๆออกมานิดนึงเนี่ยนะคะ ให้ใส่ขี้ค้างคาวเลยนะคะ จะได้เมล็ดพริกเนี่ย
ก็ ตูมๆพอเป็นสาวก็ใส่เลยก่อนออกแล้ว
คุณลุงบอกว่าเป็นสาวแต่ ก็บอกว่า FC บางคนดูไม่ออกว่าเป็นสาวเป็นยังไงป้ากิ๊ก
พอต้นมันโตแล้วว่าอายุมันกะเอาก็ได้ไม่รู้
<laughs>
ใส่ทีละน้อยไปก่อน
คุณลุงบอกว่ายังไม่ต้องให้ออกดอกพอเป็นสาวเป็นสาวเพราะฉะนั้นใครมีเทคนิคในการดูก็ดูเองแล้วกันพอเป็นสาวก็รีบใส่ขี้ค้างคาวให้เขาเลยนะคะ รับรองว่าพริกนี่เก็บไม่หวัดไม่ไหวถ้าต้นใหญ่ๆเนาะต้องเลี้ยงในกระถางใหญ่นะอันนี้กระถางมันเล็กเกิน ผ่านไปแล้วนะ ทีนี้ก็จะมาแนะนำว่าการใส่ปุ๋ยพริกเนี่ยอย่าไปใส่ขี้ค้างคาวอย่างเดียวดูตัวอย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ป้ากิ๊กไม่ได้เอาปุ๋ยอื่นมาใส่ใส่แต่ขี้ค้างคาวเป็นพริกขี้หนูเล็กๆดกมากแต่ว่าใบโทรมค่ะใบโทรมเพราะว่าใบนี้ก็ต้องการธาตุไนโตรเจนขี้ค้างคาวก็มีนะไนโตรเจนแต่ไม่เยอะ นะเพราะฉะนั้นไม่เพียงพอพอไม่เพียงพอใบเขาก็จะไม่สวย เราก็ต้องเอาปุ๋ยที่มีไนโตรเจนพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักขี้วัวอะไรมาใส่ให้เขาด้วยสลับกันนะคะเยอะนะเนี่ยดกค่ะเดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดูเนี่ย เอาถ้วยมาเตรียมจะตัดดูสิน่าจะได้เต็มถ้วยอยู่นะหนึ่งต้นเนี่ย เห็นไหมคะ เยอะมากเลย อันนี้ก็คือขี้ค้างคาวเป็นเหตุ <laughs> แต่ว่า <coughs> อย่างที่ป้ากิ๊กบอกนั่นแหละต้องเอา ปุ๋ยบำรุงใบพวกไนโตรเจนให้เขากินด้วยนะ
เอาผสมกันเลยจะใส่ไอ้ไนโตรเจนน้อยหน่อย
ดู เอาไนโตรเจนน้อยหน่อยคุณลุงบอกว่าน้อยหน่อยคุณลุงก็รู้
เดี๋ยวมันจะงามใบ
อย่าไปใส่เยอะจะงามใบเฝือใบเฝือใบก็จะออกเม็ดพริกน้อยออกดอกน้อยดูค่ะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ว่าบ้านป้ากิ๊กไม่กินพริกไม่กินเผ็ดไม่ใช่ไม่กินพริกกินค่ะแต่ว่ากินน้อยๆป้ากิ๊กก็เลยไม่ได้มาเก็บพอไม่ได้มาเก็บเวลาเขาสุกนกจะมาจิกค่ะนกจะมาจิกกินทุกวันทุกวันเลยเนี่ยเหลือแต่ก้านอย่างนี้ก็มีนกเยอะค่ะ ก็ปล่อยเขากินเนาะ ปลูกพริกให้นกกินบ้างเพราะว่าคนไม่กินปลูกไว้ดูไว้ถ่ายคลิป นกกินก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น เอาให้ดูก่อน วิธีเปลี่ยนกระถางทีนี้มาดูวิธีเปลี่ยนกระถางกันนะ ดินที่จะใช้ไม่ต้องไปเอาดินละเอียดแล้วนะคะถ้าสมมติว่าพริกต้นใหญ่อย่างนี้แล้ว ดินอาจจะเป็นดินหยาบๆใส่เปลือกมะพร้าวสับคลุกลงไปกับดินก็ได้ นะเดี๋ยวป้ากิ๊กจะเปลี่ยนกระถางนี้เลยนะ เนี่ย อันนี้ใส่เปลือกมะพร้าวสับลงรองตรงก้นกระถางไว้แล้ว เราก็เอาดินรองสักหน่อยนึง เนี่ย เราจะเอากระถางนั้นเทลงไป ลองเปลี่ยนสักหนึ่งกระถางสิดูต้นจะโตดูดีขึ้นไหม
พอแล้วพอแล้วเอาใส่ตรงกลางก่อนเดี๋ยว
ใส่ริมริมเนี่ยใส่ริมริม
ก็ล้นขึ้นมา
เสร็จแล้วก็เท กระถางเนี่ย เอากระถางนี้แหละใส่ไป ตั้งลงไป ทีนี้ดินที่เอาใส่เนี่ย หยาบๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่มีหินไม่เป็นดินที่แข็งกระด้างนะ ดินที่ร่วนซุยของเราที่ปลูกผักเอาไปเทไว้เนี่ยเขาร่วนซุยอยู่แล้วเรารู้ของเราเนาะถ้าซื้อเป็นกระสอบมาก็ เขาก็ปรุงมาแล้วล่ะเอาใส่ได้แล้วเราก็เติมปุ๋ยเอา ทีนี้ถ้าดินใครแข็งนะ ป้ากิ๊กแนะให้เอา เปลือกมะพร้าวสับผสมของป้ากิ๊กมีอยู่แล้วล่ะเห็นไหมเนี่ยตักลงมาก็มีเปลือกมะพร้าวสับ ถ้าใครมี นี่เพอร์ไลท์นะคะสุดยอดเลย ทำให้เกิด ช่องอากาศช่องว่างระหว่างดิน ทำให้ผัก ของเราได้งามก็คือเขาไม่แน่นดินไม่แน่น นะ แล้วเขาจับ ไนโตรเจนไว้ในเนี้ย ได้ดีมากเลยเพอร์ไลท์แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าใครมีก็เอามาใช้กับผักไอ้ต้นโตๆเนี่ยจะเอาคลุกลงไปในดินเลยก็ได้ค่ะคลุกเข้าไปในดินแล้วก็ค่อยตักใส่ก็ได้หรือจะทำอย่างนี้แล้วก็ตักดินใส่สลับกันไปเนาะ ทำให้ดินไม่แน่นค่ะ แล้วก็อย่าลืม ปุ๋ยถ้าจะใส่ปุ๋ย นะบำรุงทั้งใบทั้งต้นทั้งดอกก็ใส่ขี้ค้างคาวกับ ใครมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักเอามาผสมกันนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เราก็ ใส่ขี้ค้างคาวไปสักหน่อยนึง
อินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ใส่เล็กน้อย
เนี่ยใส่ขี้ค้างคาวไป
ไม่ให้ต้นมันโทรมเฉยๆเดี๋ยวจะ
ผสมกัน
ออกแต่ใบ
เพราะว่าเราใส่เป็นประจำถ้าสมมติว่าเราใส่อย่างนี้แล้วของใครออกดอกเยอะ ก็โอเคถ้ายังออกดอกน้อยก็เพิ่มขี้ค้างคาวไปอีกหน่อยนึง แล้วป้ากิ๊กมีตักปุ๋ยอินทรีย์มาเยอะก็เลยใส่ลงไปอย่างนี้แหละขี้ค้างคาวก็เอาโรยรอบๆนี้ก็ได้นะคะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนก็คือโรยรอบๆแค่นั้นแหละไม่ต้องไปใส่มากมายหรอก ใส่ใน สักประมาณ15วันต่อครั้งนะคะ10วันก็ได้15วันก็ได้แต่อย่าบ่อยมากเกินไป
เอาปุ๋ยค้างคาวสัก3
แค่นี้
ส่วนนั้นส่วนเดียวพอ กำหนดไปเลย
<laughs> คุณลุงรู้ได้ยังไงปลูกเองเหรอ
ประมาณนั้นแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นไม้ต้นมันโทรมไม่เฉย
กลัว บอกว่าปุ๋ยบำรุงใบอย่าไปใส่เยอะคุณลุงกลัวเฝือใบให้เอาปุ๋ยขี้ค้างคาวเป็นหลักแล้วก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ไปสัก1ส่วนขี้ค้างคาว3ส่วนลองดูนะคะแต่ถ้าเราไม่ใส่นี่ใบจะโทรมเร็วค่ะ อันนี้อีกหน่อยเขาก็คงต้นโตขึ้นสูงขึ้นเนาะเราเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วเขาเล็กเกินน่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วล่ะป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยจะว่าง
รดน้ำ
พอมาดูอีกทีหนึ่งโอ้โหตายละ เม็ดพริกเต็มไปหมดเลยอาระอาลามในแต่ละต้น ปีนี้พริก เยอะค่ะที่สวนที่ป้ากิ๊กไปปลูกติดกับโคกหนองนาที่ถ่ายคลิปให้ดู โอ้กินกันไม่หวัดไม่ไหว โอเคนะคะ ใครปลูกพริกแล้วมาดูคลิปนี้นะว่าจะใส่อะไรให้พริกดก ขี้ค้างคาวนี่แหละสุดยอดที่สุดบางคนเขาก็บอกขี้ไก่ก็ดีป้ากิ๊กก็บอกว่าก่อนนี้ขี้ไก่ก็ดีใส่แตงกวาก็ดกนะ แต่พอมาค้นคว้าหาความรู้จริงๆขี้ค้างคาวอันดับหนึ่งเลยค่ะ ที่มีฟอสฟอรัสเยอะที่สุดมากที่สุดในจำนวนปุ๋ยคอกเราก็ใส่ตัวนี้แต่ถ้าใครไม่มีก็ขี้ไก่ก็โอเคนะคะอาจจะน้อยกว่าหน่อยเนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ เวลาป้ากิ๊กลงคลิปคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ